สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นคลิปนะครับที่จะแนะนำนะครับวิธีการ เรียนออนไลน์นะครับ วิชาฟิสิกส์2นะครับวิชาฟิสิกส์2นะครับ ซึ่งวิธีการเรียนออนไลน์ของเรานะครับ เราก็จะสามารถที่จะ เรียนนะครับผ่านเว็บไซต์ ตัวนี้ได้เลยนะครับ เรียนผ่านเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ได้ทำเนื้อหานะครับ รวมถึง ช่องส่งการบ้านนะครับ แล้วก็ ห้องสอบกลางภาคและห้องสอบปลายภาคไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ข้อปฏิบัตินะครับ ข้อปฏิบัติก็คือว่าในนี้นะครับก็จะมีเอกสารประกอบการเรียนนะครับ เอกสารประกอบการเรียนนะครับ แล้วก็จะมีตัวคลิปที่จะใช้อธิบายนะครับ เนื้อหาทั้งหมดนะครับ ก็คุณก็สามารถเข้ามาศึกษาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาเรียนนะครับ ในช่วงเวลาเรียนนะครับ หรือช่วงเวลาอื่นๆนะครับ ที่คุณได้นัดกับ อาจารย์ผู้สอนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามนะครับ เข้ามา เป็นชั่วโมงติวนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่คุณต้องการที่จะสอบถามก็ ในชั่วโมงตามเวลาสดผ่าน Microsoft Teams ก็ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับ ก็ วิชานี้นะครับก็จะมีการส่งการบ้านนะครับ แล้วก็จะมีการสอบนะครับ แล้วก็จะมีการสอบนะครับ การบ้านก็จะมี2ครั้งนะครับ มี2ครั้งนะครับ ก็ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกต้องส่งก่อนวันจันทร์ที่ 30 สิงหานะครับ ก็ตามนี้แหละนะครับ ตามตารางนี่แหละนะครับ เดี๋ยวคุณก็เข้ามาดูรายละเอียดแล้วกันสำหรับ ลิงก์ที่จะเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ วางไว้ให้นะครับ ในโน้ตนะครับ ในกลุ่มไลน์วิชาเรียน นะครับของแต่ละท่านนะครับ แล้วก็จะบอกวันสอบนะครับ ทั้งวันสอบกลางภาคนะครับ แล้วก็วันสอบปลายภาคด้วยนะครับ หลักๆนะครับ เนื้อหาของวิชาฟิสิกส์2นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ เกี่ยวกับแม่เหล็กนะครับ แล้วเกี่ยวกับเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ทัศนศาสตร์ก็คือแสงนะครับ โดยเนื้อหานะครับ โดยเนื้อหาที่สอนนะครับ ก็จะแบ่งตามนี้เลยนะครับ แบ่งตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีช่วงของการเรียนนะครับ แล้วก็พอผ่านไป2บทก็จะมีการบ้านครั้งหนึ่งนะครับ คุณก็ทำการบ้านแล้วก็ส่ง ซึ่งแนวข้อสอบก็คือการบ้านนั่นแหละนะครับ อันเดียวกันนะครับ สำหรับเกณฑ์ให้คะแนน เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ ก็จะมีคะแนนเก็บจากการบ้านนะ แล้วก็คะแนนสอบนะครับ2ครั้งก็ครบ100คะแนนพอดีนะครับ แล้วก็แบ่งคะแนนก็ตามเกณฑ์นะครับ ตามเกณฑ์นะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คงด้วยความที่เป็นออนไลน์นะครับ เราคงจะไม่สามารถเช็คชื่อ กันได้แบบเป๊ะๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าอย่างที่บอกว่าในคาบเรียนที่เราเจอกันนะครับก็สามารถจะทำเป็นชั่วโมงติวนะครับสอบถามปัญหาหรือว่ามีอะไรจะแจ้งอาจารย์ก็ได้นะครับแล้วก็ในช่วงเวลาอื่นๆนะครับคุณก็สามารถที่จะ self study นะครับศึกษาด้วยตัวเองก็ได้นะครับแล้วเราก็นัดวันมานะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกันนะครับซึ่งโดยปกติเราก็เจอกันอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้วนะครับตามตารางสอน อันนี้ก็เป็น ส่วนคลิปวิดีโอที่แนะนำนะครับที่ผมกับคุณที่ผมพูดให้คุณฟังวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแปะในลิงก์ตรงนี้ให้นะครับส่วนที่เป็นกลุ่มไลน์เราคงจะอยู่ในกลุ่มไลน์กันเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็แปะเพิ่มเติมไว้ให้นะครับ โอเคนะครับสมมติเราจะเข้าเรียนแต่ละบททำยังไงครับนะครับ7บทใช่ไหมครับเข้ามาก่อนที่บทที่1ครับ โอเคพอเข้ามาถึงปุ๊บจะมีอะไรบ้างครับก็จะมีเอกสารเนาะมีชีตก่อนนะครับกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาดูคลิป นะครับเข้ามาดูคลิปนะครับไล่เป็นหัวข้อไปนะครับบทนี้มีทั้งหมด6หัวข้อนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับตัวเอกสารแต่ต้องบอกก่อนว่าเอกสารตัวนี้นะครับเป็นเอกสารที่ประกอบการเรียนกับคลิปนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าคุณโหลดแต่เอกสารอย่างเดียวคุณอ่านไม่รู้เรื่องนะครับเนื่องจากว่าเอกสารจะมีเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นที่ว่างๆใช่ไหมครับเป็นที่ว่างๆตรงนี้ก็เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าคุณต้องดูคลิปไงก็คือเหมือนกับผมสอนเนี่ยแล้วคุณก็สามารถที่จะเติมคำพวกนี้ได้ นะครับเติมเนื้อหาที่ว่างๆได้รวมถึง ตัวอย่าง เห็นไหมครับตัวอย่างก็จะมีคำอธิบายที่อยู่ในคลิปนะครับคุณก็ดูแล้วก็สามารถจะโน้ตจดตามนะครับจดไม่ทันคุณก็กดพอสก่อนก็ได้นะครับหรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับคุณก็ สามารถเอามาถามในห้องเรียนหรือในเวลาเรียนที่เราเจอกันสดๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเรียนเสร็จแล้วนะครับคุณก็จะมีชีตสมบูรณ์1อันนะครับเพื่อจะเอาตัวนี้เอาไว้อ่านสำหรับตอนสอบซึ่งแน่นอนครับผมตอนสอบผมก็คงจะห้ามไม่ Open Book ไม่ได้ครับคุณก็จะได้มีชีตชุดนี้เอาไว้นะครับเอาไว้เปิดดูตอนสอบ นะเอาไว้เปิดดูตอนสอบนะครับก็จะเป็นแนวข้อสอบก็จะเป็นแนวนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นแนวในตัวอย่างนะครับแนวในการบ้านเนี่ยแหละนะครับ โอเคนะครับทีนี้ต่อมานะครับจะเห็นว่ามีการบ้านอยู่2ครั้ง ใช่ไหมครับมีการบ้านอยู่2ครั้งนะครับ การบ้านแต่ละครั้งกำหนดส่งด้วยนะเห็นไหมมีกำหนดส่งด้วยนะครับ มีกำหนดส่งนะครับผมดูให้ดี นะครับจะส่งการบ้านนะครับคุณก็คลิกที่ ช่องที่เขียนว่าส่งการบ้านก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ จะส่งการบ้านก็ต้องมีโจทย์การบ้านก่อนใช่ไหมคุณก็สามารถดาวน์โหลดการบ้านได้นี่จากช่องข้างบนนี้นะครับวิธีการทำก็ ดาวน์โหลดการบ้านออกมานะครับก็ปริ้นออกมาแหละนะครับเขียนชื่อเขียนรหัสนักศึกษานะครับแล้วก็ทำตรงนี้ได้เลย ทำได้เลยนะมีกี่ข้อก็ทำไปเลยนะครับจากนั้นเมื่อทำเสร็จนะครับคุณก็ สแกนนะครับหรือถ่ายรูปแล้วก็รวมเป็นไฟล์ PDF ไฟล์เดียวนะครับจากนั้นก็ ส่งที่กล่องส่งการบ้านนะครับ มี2กล่องนะเห็นไหมกล่องบนเนี่ยส่งการบ้านครั้งที่1นะครับพอส่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวชื่อคุณขึ้นช่องนี้นะครับแปลว่าคุณ ส่งแล้วการบ้านครั้งที่2ส่งช่องด้านล่างดูให้ดีนะครับส่งให้ถูกกล่องนะครับ นะครับแล้วก็ดูวันที่ให้ดีๆด้วยนะครับอย่าเกินเวลานะครับเพราะว่าเมื่อเกินเวลาปุ๊บผมจะปิดกล่องการบ้านนะครับไอ้ตรงนี้นะครับจากคำว่าจำเป็นเนี่ยมันจะกลายเป็นคำว่าหมดเวลาส่งนะแล้วคุณก็จะส่งไม่ได้แล้วนะครับคะแนนหายไปเลยนะครับเน้นตรงเวลานะครับ ถึงเวลาสอบกลางภาคคุณก็ กดคลิกเข้าไปที่ลิงก์สอบกลางภาคนะครับแล้วก็ กดคลิกเข้าไปทำนะครับเมื่อคุณทำเป็นข้อสอบช้อยนะครับเมื่อคุณทำเสร็จปุ๊บนะครับคุณกดส่งเนี่ยชื่อคุณก็จะมาขึ้นที่ ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับก็เป็นการยืนยันว่าคุณส่งข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคุณส่งข้อสอบเรียบร้อยแล้วปุ๊บสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะตรวจข้อสอบ นะครับแล้วผมก็จะประกาศคะแนนสอบในกล่องใบนี้แหละนะครับ ผมก็จะแจ้งคุณแหละว่าคะแนนสอบออกแล้วนะครับคุณก็สามารถที่จะมาตรวจสอบดูได้นะครับทั้ง ข้อสอบกลางภาคและข้อสอบปลายภาคแยกห้องกันเนาะ นะครับแยกห้องกันนะครับส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับแหล่งค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่าในตัวเนื้อหาเนี่ยนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอบ้างนะครับมีแลบเสมือนจริงบ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ทำเป็น reference ไว้ให้ว่าเนี่ยผมเอาคลิปวิดีโอจากไหนมาบ้างนะครับอย่างเช่น ผม สอนเรื่อง มันจะมีบทเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับซึ่งคลื่นไมโครเวฟก็เป็นหนึ่งในนั้นนะผมก็จะมีคลิปวิดีโอเนี่ยผมก็จะมีคลิปเนี้ยนะครับที่อยู่ใน เอกสารนะครับแล้วก็มีคำอธิบายนะครับว่าหลักการทำงานของไมโครเวฟเนี่ยมันเป็นยังไงมันทำยังไงให้อาหารเนี่ยมันร้อนได้นะครับแต่ว่า มันก็ตัดมาเป็นแค่ส่วนๆนะครับถ้าเกิดคุณสนใจอยากดูเพิ่มเติมอีกเนี่ยคุณก็มาดูข้างหลังนี้ได้นะครับก็จะมีหลายคลิปนะครับหลายแหล่งความรู้ทีเดียวนะครับก็เป็นแหล่งค้นคว้าเพิ่มเติม นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับก็วิชาฟิสิกส์2นะครับก็คือเดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้ในโน้ตนะครับในกลุ่ม LINE นะครับแล้วคุณก็ไปดู นะครับ เข้ามาดูว่าจะทำอะไรก่อนนะครับทำอะไรหลังนะครับดูวันที่ด้วยนะครับดูวันที่ด้วยนะครับส่งการบ้านเมื่อไหร่นะครับแล้วก็สอบวันไหน นะครับย้ำว่าต้องตรงเวลานะครับต้องตรงเวลานะครับเวลาส่งนะครับเพราะว่าเลยเวลาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดปิดกล่องแล้วก็แล้วกันนะครับคะแนนหายเลยนะครับอย่างต่ำๆตั้งกี่คะแนนครับเนี่ยคะแนนการบ้าน โอ้คะแนนเยอะนะครับคะแนนการบ้าน20คะแนนเลยนะครับถ้าเกิดว่าส่งไม่ทันก็เสียดายแย่เลย นะครับ ส่วนเรื่องการสอบก็เหมือนกันนะครับก็เข้าห้องสอบให้ตรงเวลานะครับมาทำได้ตรงเวลานะครับถ้าเกิดว่าติดธุระจริงๆนะฮะไม่สามารถมาสอบได้นะครับทั้งกลางภาคและปลายภาคนะครับเราต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับถ้าแจ้งล่วงหน้าไม่ได้นะครับก็คือหลังจากวันสอบแล้วก็ต้องรีบแจ้งนะครับ แล้วผมก็จะให้ มีสอบรอบแก้ตัวนะครับให้มีสอบรอบแก้ตัวพร้อมกันสำหรับคนที่ขาดสอบในครั้งแรกนี่แหละ นะครับแล้วพวกที่ พอมีคนสอบแก้ตัวเสร็จหมดทุกคนแล้วเนี่ยผมก็จะประกาศคะแนนนะครับก็จะประกาศในช่องที่มันบอกชื่อคุณนั่นแหละนะครับนะพอประกาศคะแนนแล้วคนที่ยังไม่สอบไม่มีการสอบอีกแล้วนะครับเพราะถือว่าประกาศคะแนนไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามได้ทางช่องทางให้เราตกกันลงกันไว้นะครับหรือว่า ตอนให้เราเจอกันสดๆนะครับตอนชั่วโมงเรียน ก็ได้ นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับผมสวัสดีครับ